ฝันว่าผมนั่ง ผมเห็นเลขน้อยอยู่หม่องซื้อสายไฟน่ะ แต่มันบอก
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Kap tan dam sing นะคะ แล้วก็เพจ Facebook นะคะ กัปตันพารวยนะคะ วันนี้นะคะแอดมินก็พาทุกท่านนะคะมาตามติดนะคะตัวเลขนะ เพราะว่านี่ก็ใกล้โค้งสุดท้ายแล้วเนาะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่บ้านของลุงต้อยนะคะ เราจะมาตามนะคะเลขฝันของลุงต้อยนะคะ คนฝันแม่นนะคะ ว่าลุงต้อยจะฝันอะไรเพิ่มหรือเปล่านะ โค้งสุดท้ายนะคะเนาะ งวดวันที่ 16 กันยายน 2567 นะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปสอบถามลุงต้อยนะคะว่าเลขเนี่ยจะมีผีนะคะ หรือว่าวิญญาณมาบอกหรือเปล่านะคะในฝันเนาะ ว่าจะยังตัวเดิมนะคะ มาย้ำตัวเดิมหรือว่ามีตัวใหม่เพิ่มมาหรือเปล่านะคะ งวดวันที่ 16 กันยายน 2567 นะคะทุกท่าน
789 ยันเป็น 86 อยู่
เห็นเลขเลยว่างั้น เลขอยู่ในแตงโม
โอ้ ลุงต้อยเห็นเลขในแตงโม
ก็แม่นอิหยังกะซ่าง ก็มีบักแตงโม บักสีดาอิหยังกะซ่าง ก็มาออกเลขเงินผมได้ออกเลย
โอ้
แม่น
ออกเลยเลย
ออกเลย
จะออกเลขเลย
แต่ตัวฮอดเลข 6 เนี่ย มันนอกจากกลางมันบ่ตั้งกันนะ มันอาจจะเป็น 67 ก็ได้
อืม
มันนัดๆ นะ
เลขหยังเนี่ย
แต่ผมตี 79 แต่ว่าตอนนี้ผม แต่ผมมั่นใจ ผมได้เป็น 76 บ่ เพราะมันเป็นอย่างนี้ นี่เราแต่เขาแต่
เห็นเลขในแตงโมเลยไม่กิน
ชัดเจนเลยเนาะ
76 79
ชัดๆ เลยครับ
เนี่ย เจ้ากันแม่นบ่ได้สันมีบักแตงโม มีบักสีดา บักม่วง มีได้ของที่ส่วนมากเลขจะออกเลย เลขออกได้เลย ส่วนมาก ส่วนมากเลย ปีนั้นเปลี่ยนตึกเส้นน้ำบักสีดา น้ำบักม่วง สิตึกสามงวดตรงๆ เลย
6797
โทรหา โทรหา โทรหานี่ บ่ไม่คนละใจก็เลยดูซื้อ
ไปฝันดีเรียก
ฝันดีอยู่ครับ
ฝันไปที่ไหนเนาะ
โค้งสุดท้าย
แต่ว่ามัน ผมฝันในที่เลย ฝันว่าผมนั่ง ผมยืนนั่ง แล้วมันเฒ่า พามันเฒ่า นั่งไปยืนนอน ผมเห็นเลขน้อยอยู่หม่องซื้อสายไฟน่ะ แต่มันบ่แต่ไปดอก มันนี่น่ะ นั่นผมเห็นมันเป็นเลข 560 น่ะ โอ้ 650 มันลอยอยู่จริงๆ น่ะ
เลขลอยเลย
ลอยอยู่เลย เป็นเลขสีขาวเลย เลขสีขาวเลย
บ่แม่นสีแดง สีขาว
บ่ เป็นสีขาว ของมัน ผมเห็นเลขสีนี่ มันตกจุดเดียว เลขคือคน สีมันคือคน คือคน ได้ถูกเขาน่ะ
คือควัน
เลขเหมือนควัน
เหมือนควัน
เออ กำลังตกมึงนี่เลขนี้มาไป เลขตกมึงไปตกมึงมาตารางมา ตกลงมาใส่ไปปุ่นมันนั่น แต่ปุ่นปุ้งเด่น เด็กทุนแตก แตก แตก เด็กทุนแตกออกเป็นท้องนั่นเด็กทุน
เลขศูนย์
เลขศูนย์แตกออกไปตรงนั้นแต่จริงมันเลขสามตัวเลยจริงมันหา650นะ
แต่เลขศูนย์แตก
แต่ โตมาปุ๊บนี่จุดเลขเรียนทำพร่ำเนี่ย
สัมปะล่ม
แต่ลูกศูนย์แตกออกเต้นบึกบึกแลนแลนแลนเนี่ยมาวัดดงมอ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 งเลขหกตัวนึงมองเลขห้าตัวนึงนะ มันผมเลยตีเป็น60กับ50น้องพันตัวไหน
0กับ50
60กับ50ผมแต่ว่าเลขทั้งหมดโดนที่ผมพันมาผมต้อง ผมมาแห้งมักตั้งแต่รันตรงมันแต่มันนี่เอาแจ้งมั่วมาเรียกออกเนี่ย
76 79ค่ะ
เดี๋ยวจะเก้า
รอบแรกได้ลงหายตัวใดเนาะ
อืม
76
76เนาะ
โอ้79มันไม่แต่
79
บอกผิด
เอาละ79
อืม
79 แต่ประธานเขียนตัวกันทุ่งเขียนแต่79แต่
รอบแรก
เลข
ว่าแต่ผมต้นนี้ผมเขียนประมาณจะเป็นเขียนเด็กเขียนแบบผมนะครับ ผมเขียนแบบ เนี่
เลขโค้งสุดท้ายลุงต้อย
ย
เขียนไว้เล่ม
เขียนมาเลยนี่ผมเขียนผู้ได้มากับศูนย์ในที่เป็นมีนะครับ
อันนี้รอบแรกเนาะค่ะเนาะตัวนี้
อันนี้รอบสุดท้ายเลย
รอบแรกจะอยู่ฝั่งนี้ใช่ไหมคะ
โอ้บนนี่ผันเมื่อวานผันเมื่อวานน้ำเศร้าผันเมื่อวานน้ำเศร้า
วันเล็กร้อยนะ
เด็กร้อยเลยผันเมื่อวานน้ำเศร้า
อืม60 50
แต่ตัวนี้
กัน65
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
รอบแรกเนาะที่หายที่ลงหายเนาะมันนั่น
นี่ตัวนี้รอบแรก
อืม
76 86 78
งั้นรอบแรกนะ76 86
อันนี้โค้งสุดท้าย 650 60 50 กัน 65
คงจะ การมัน ผมอยากบอก FC อยู่แต่มัน FC ซื้อ97ก็จะเริ่ม98ก็จะเริ่ม ก็จะเริ่ม76ซื้อ97นะ ผมยันมันเป็น67กับ76นี่นะมันจะกลับแต่มันตั้งให้พูดนะ แต่เลข98กันมันซื้อเลข98ก็จะเริ่ม68 86นี่นะกลับไปกลับแต่ตัวนี้กลับไปยังตัวนี้เอกบ่หลายเพื่อไม่กระสุนเอกบ่หลายหรอก
อืม
9050เนาะเอ้ย 6050เนาะ
9050
6050แต่ว่าท่านเขียน90ผู้ใดมา 90ก็เกี่ยวไปนำแน่
อ๋อ กลับหัวเอาเนาะ
ปิ้นหัวเอาก็ได้
พอ ผมได้เลขหกยำไหนมันมักเป็นเลขเก้าในผมแต่ผม
อ๋อ
ผมหัดไปเขียนนะผมเขียนกันจนตุกันผมน่าเขียน90กันนะ ผมน่าเขียน90เขียนผิด
มักสุดๆคือวงกลมใช่ไหมลุงต้อย วงกลม
ตัวนี้แหละ 50 60นี่
ถ้าสามตัวก็คือ 650 ที่เลขลอย
650
ตัวนี้ก็เห็นชัดเจนตัวไง
ชัดเจนตัวใหญ่นะ
มีแต่พัดลมเลย
ฝันโค้งสุดท้ายลุงต้อยนะคะ
เลขลอย
เจ้าตัวนี้ผมอยากให้เด็กมันดังให้พูด ผมอยาก FC สี่มาเด้อมาทันมันประทันเขาโกงเขาได้เพราะกันเขาเลยแต่ของมาเขาอาจจะผิดเป็นแบบไหนผมก็หด แต่ว่ามีอยู่คนหนึ่ง น้องสาวเนี่ย มีอยู่คนหนึ่งเขาพันมาทะเบียนรถเขาไฟไหม้รถเขา ตัวนั้นทะเบียนเด้อตัวนั้นทะเบียนเด้อ8679ไฟไหม้เบิดคันเลย
อืม
น้องสาวนั่นคนทุกคนละบ้านดูวันย่าง เขาโทรมาบอกดูพอรถพันรถไฟรถไฟไหม้ก็บอก ทะเบียนรถเขาไฟไหม้เบิดคันเลย
อืม
ทะเบียนรถเขา8679แต่เจ๊จะเล็กเล็กเจ้าของเลยหน่วยมันโดดีบอกเลยมาเขียน79 76นำหน้า78
เลขตรงกันคล้ายกัน
8679
79
8679เลขทะเบียนเขาเลย แต่ก็เปิดพันเขาพันออกไปใหม่มันออกอีกแล้วนะ เนี่ยผมเขียน FC ดูตรงนี่เดินมานำตัวกินมันเขียนตัว
อื ม
ลุงต้อย
เขียน
มั่นใจอ่ะมั่นใจสุดๆคือตัว
มั่นใจ
วงกลมนี่บอก
วงกลมแดงๆนะคะ
ตัวแดงๆเนี่ยตัวกันเนี่ยตัวผม ตะกี้ผมก็ตัวนี้ ตัวเดนนี่ผมก็ตัวนี้เพราะว่า
อืม
การ FC ลืมแต่ FC เบา
60 50
แล้วลุงต้อยจะให้คือตัวไหนตัวนี้บอกงวดนี้โค้งสุดท้ายที่จะให้คือตัวไหนลุงต้อยจะให้ตัวไหน
86
มาจน
ย้ำโค้งสุดท้ายเนาะ
ย้ำโค้งสุดท้ายลุงต้อยจะตัวไหนตัวฟันเลขลอยหรือเปล่าหรือเลขไหน
ตัวนี้ต้นออกคนออกตรงตู้แต่มันจะออกตัวอะไรก็มันออกของศูนย์ก็ได้เงินได้ การออกหาศูนย์บ่ได้เงินหน่อย
เลขวงกลมลุงต้อยนะครับคือ60 560เลขลอยนะครับเลขลอยมาแล้วมาตกแตกเลขศูนย์แตก
เด็กศูนย์แตกออก
5
แตกออกเป็นแตกตรงจริงมาตรงปุ๊บ
เลขฝันลุงต้อย
เลขฟันลุงต้อย FC
ตัดเล่นก็ 50
ตั ดเล่น50 60
ถ้าเดินหาศูนย์ 60 นี่นะ
ประมาณนี้
แต่ว่ากัน65ไว้เนาะพัดลมนี่แหละ
แต่กับ
อย่าลืม 90
ลอย
อย่าลืม90เลข6 กับ9ตัวเดียวกันนะครับ FC
แต่ก็ 6 อาจจะกลับเป็น 9 ได้
อ่ะฝันโค้งสุดท้ายลุงต้อยนะคะ
ยังไงก็กันไว้ด้วยตอนนี้ ก็อย่าลืม 90
งวด 16 กันยาเนาะ
แต่ผู้ใดคำผู้ใดมา
เม็ดเดียว
67
ตัวนี้ถือตัวนี้ผู้
650 ชนเน้นเลย
ฝันนะคะเลขลอย
ใดมาตัวนี้ถือตัวนี้ก็ได้ แต่ผมเคยฝันนะ
ใครชอบแนวทางลุงต้อย
650
งวดนั้น
ก็
วันผมฝันไปวัด
สามารถเอาไปหาซื้อลอตเตอรี่ได้เนาะ
เป็นเห็นเด็กร้อยเห็นเด็กทุนหาร้อย
เพราะว่า สุดท้ายแล้ว
ก็ดูต่ำๆเนี่ย ผมคิดว่าเป็นเลขล่าง ผมซื้อเลขล่างหลาย แต่ว่าเลขบนผมเอา 20 บาท มันออกเลขบนคือเก่า
คือเคยฝันเลขลอยก็เคยถูกมาแล้ว
ถูกมาแล้ว
ถูกมาแล้ว เลขลอย
หลายเทื่อนำ
ถูกทุกที
ฝันแบบนี้
ฝันแบบนี้จะถูกทุกที
ออก ออกจริง แต่มันจะออกตะกับมือตัวบ่ครับเตือน
ค่ะ
ถ้าฝันเกี่ยวกับเลขลอยนี่มักจะออกเนาะ
ถูก แต่มัน
มันลอยยังไง ลอยอย่างนี้บ่ ลอยยังไง ลอยทำ
มันลอยอยู่บนดิน อยู่ซื้อสายไฟฟ้าเลย แล้วมันก็เจ้าของจ้อง จ้อง มันแม่นหนึ่งหยัง จ้องเรื่องจ้องเพิ่นตกบ่ลงมา ตกบ่ลงมากระโดดทวนกระเด็นออกเป็นสองอัน
ตกลงมา
เลขศูนย์กระเด็นออกเป็นสองอัน
ในกระเด็นออกมาสองอัน อันหนึ่งไปวางข้างๆ เลข 6 อันหนึ่งไปวางข้างๆ เลข 5 นะ
อ่ะ โอเค ขอบคุณลุงต้อยมากๆ เลยนะครับผม ก็
ขอบคุณลุงต้อยด้วย
650 นะครับ
ลุงต้อยนะคะ ฝันโค้งสุดท้ายนะคะ เลขลอยนะคะ 650 นะคะ 6050 นะคะ กัน 65 นะคะ ฝันนะคะ ฝันแบบนี้ทีไรนะคะ จะออกทุกรอบนะคะ อ่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะทุกท่านเนาะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์นะคะ กดแชร์ให้ช่อง Kap tan dam sing ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ